ครับกับสวัสดีครับ กะมื้อนี้ก็สิมาเว้าอิหยัง จักเรื่องให้ฟังอีกนะครับ เรื่องที่จะมาทำงานไต้หวันนี่แหละ ตอนนี้มัน หน้างานหลายๆหน้างานเนาะครับ มันขาดแคลนคนงานคักตอนนี้ เพราะว่าคนงานกลับบ้านช่วงเมื่อกี้นี่ก็กลับหลายแล้วก็ถูกจับกลับจั่งซี้ก็หลาย <coughs> บรรดาผีน้อยทั้งหลายเนาะ <coughs> เอเจนต์หลายๆสาย ก็ถูกจับไปก็เห็นหลายครับ เห็นลงข่าวลงหยังกันหลายอยู่ ทีเนี้ยมันก็จะมี มันก็จะมีเอเจนซี่จากเมืองไทยเนาะครับ ที่จะเป็นคนหางานแบบ ระวังดีๆนะครับ เพราะว่างานตอนนี้มันกำลังหลาย เขาก็จะมีงานมีหยังไปให้เบิ่งเพื่อที่จะดึงดูดคนมา ส่งคนมา มาตอนนี้นะครับบ่เรื่องว่าคนมาตอนนี้มาเป็นร้อยก็มีหน้างานลงครับผม แต่ว่า ก็ต้องเช็กข้อมูลดีๆนะครับ คนที่จะมา เบิ่งให้มันดีๆ เพราะว่า มาแล้วมันก็ถูกหม้องดีมันก็ดีถูกหม้องบ่ดีก็ลำบากอะครับบัดนี้ หน้างานสิบหน้างานสิมีหม้องดีอยู่ประมาณสามสี่หน้างานครับผม ที่เหลือก็ เฮ็ดงานหนักแหน่ เถ้าแก่บ่จ่ายเงินแหน่ หลายอย่างหลายอย่าง ผมบอกเลยหลายอย่าง ตามที่อยู่ประเทศไต้หวันมานี่ หลายอย่างครับผม ที่จะต้องมาเจอกัน กำลังใจนี่พกมาเต็มร้อยนี่ร้อยหนึ่งก็ยังบ่พอแล้วครับ ต้องพกเงินมาหลายๆพร้อม บางคนมานี่เป็นหนี้เพิ่มเป็นหนี้หลาย ตัดสินใจดีๆครับผม คิดดีๆ ผมว่า อย่าเอาไต้หวันเป็นทางเลือกเถาะ ถ้ามัน อยากลองอยากนี่อีหลีก็ ผมก็บ่ได้ห้ามมานะครับ เรื่องงานเรื่องหยังก็มีบ่อึด คิดเอาครับผม เตือนกันได้แค่นี้แหละสำหรับผู้ที่บ่ทันมา ผู้ที่มาแล้วก็หาการหางานก็ มีอันใดก็ ทักหากันได้ครับผม คุยกันได้